สวัสดีค่ะทุกคน นี่คือช่องของ รังสิมาสวนอิงตะวันค่ะ วันนี้จะมาแนะนำเกี่ยวกับห้องพักโฮมสเตย์ ของ สวนรังสิมาเนี่ยค่ะ ชื่อว่า สวนอิงตะวันโฮมสเตย์ค่ะ นี่คือห้องพักค่ะ พักได้6คนค่ะเนี่ย แล้วก็ <coughs> มี3เตียง เตียงนี้ก็6ฟุต ถ้าเบียดหน่อยก็นอน3ค่ะ นอน3คน แล้วเตียงนี้ก็นอนเดี่ยว แล้วเตียงสุดท้ายนั่นก็5ฟุต ก็นอน2ก็รวมกันก็เป็น6 3 4 5 6ค่ะ แล้วก็โควิดอย่างนี้ก็เที่ยวได้นะคะ เพราะว่าเรามี เตาแก๊สมีอะไรให้ทำกินแบบว่าไม่ต้องไปกินที่ร้านอาหาร แล้วก็ต้องเปิดหน้าอย่างเงี้ยนะ ไปข้างนอกไปเที่ยวก็ปิดจมูก แล้วก็อันนี้เราก็มีชุดกาแฟ มีหม้อหุงข้าว แล้วก็มีหม้อชาบู มีเตาแก๊สด้วยค่ะ นี่เตาแก๊สนะคะ ห้องน้ำก็ มี น้ำอุ่น น้ำอุ่นก็สะดวกสบายอยู่ค่ะ แต่ว่าไม่ต้องถึงกับที่ว่า ห้องน้ำอะไรอะเตียงกุชชี่ ห้องน้ำอ่างอาบน้ำกุชชี่ เตียงหลุย แล้วก็ นอนดูดาวอะไรแบบนั้นนะคะ ก็แบบทั่วไปเนี่ยค่ะ เพราะว่าห้องพักก็แค่สะดวกสบาย แต่เราไม่ได้เน้นว่าจะต้อง มีเตียงแบบว่ามีอ่างอาบน้ำอะไรอย่างนั้นก็ทั่วไปเนี่ยค่ะ เพราะว่าเราเน้นไปเที่ยวข้างนอก เพราะมันใกล้แหล่งท่องเที่ยวทุกอย่างเลยอ่ะ มีทั้งแดนเทวดา ปางเปาบีช แล้วก็ กาแฟไดมอนด์ที่กินกาแฟบนเครื่องเนี่ยก็อยู่แถวแถวสวนอิงตะวันของรังสิมาเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ นี่คือบรรยากาศของห้องนะคะ เนี่ย <laughs> ก็ใกล้ๆค่ะ ก็พักกันได้ ห้องนี้ถ้าพักเต็มหมดเนี่ยสวนอิงตะวัน นี่ข้างบนนั่นจะอิงตะวันรีสอร์ทเราเคยเขียนป้ายไว้ แล้วก็คิดห้องนี้1,100นะคะ มีอีกห้องหนึ่ง อันนี้ถ้าพักได้6 แล้วก็ถ้ามีเพื่อนมาประมาณ9คนอย่างเงี้ย อีกห้องนั้นก็นอนได้3 ห้องนั้นก็500แต่ก็คุยกันได้ค่ะ แล้วแต่ แล้วก็ไอ้ข้างๆกันนี่ก็ เป็นรีสอร์ทเก่า แต่ว่าเขาไม่เปิดดำเนินการนะ ติดกันเนี่ยที่มีดอกไม้นั่นนะรั้วติดกันนะ แต่ไม่ใช่ของเรา ของเราก็เท่านี้ แล้วก็มีร้าน ขายน้ำด้วย <laughs> เล็กๆอ่ะไว้เวลาแขกมาอยากกินน้ำ แล้วก็อยากใช้สบู่ยาสีฟันอะไรเงี้ย แล้วก็มีให้ เดี๋ยวปิดตรงนี้ก่อน เดี๋ยวจะไปถ่ายทาง หน้าสวนอิงตะวัน หน้าโฮมสเตย์ ปิดกัน ว่าตอนนี้ก็เห็นว่าเชียงใหม่จะเปิดแล้ว แต่ว่าเขาก็ปิดอีกแล้วนะ แต่ก็มาเที่ยวได้ ใส่หมวกกันเดี๋ยวจะออกไป ตรง บริเวณไอ้ ที่ตากแดด นี่คือหน้าสวนของเราค่ะ มองไปทางเบื้องหลังนั้นไปในตัวเมืองเชียงใหม่ค่ะ ในป้ายสวนอิงตะวันอยู่ตรงนี้ค่ะ เป็นหัวกลับ <laughs> อันนั้นคือไปทางเชียงใหม่ ก็ไม่ไกลจากทางหลวงแผ่นดินนะ สาย 11 มาจากกรุงเทพ ก็ค่อยๆขับกันมา หรือว่า ถ้าบางคนเขาก็มาเครื่องบิน แล้วก็เราก็ไปรับที่สนามบินนี้ก็ได้ นะคะนี่บริเวณของเรานะคะ จากที่ว่าโฮมสเตย์ตรงนั้น แล้วก็ นี่ก็คือหน้าบ้านเนี่ย ดอกไม้สวยเลย มีสวนส้มโอด้วย <laughs> ก็ขายผลไม้ด้วยเล็กๆอ่ะ แล้วยัง ไม่ได้ใหญ่โตอะไรก็พอ ต้อนรับเพื่อนได้อะไรอย่างเงี้ย นะคะ